สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาประกาศผู้โชคดีที่เราจะแจก giveaway มังงะแล้วก็โปสการ์ดกันนะคะ อันนี้เราก็คือมีรายชื่อคนที่เข้ามาร่วมสนุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปล่าสุดของเรานะคะ ในคลิปที่เราบอกไปมันจะมีเป็นสี่ใบนะคะ อันนี้เราก็คือหามาแจกทุกคนเพิ่มอีก ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือใครที่ได้รางวัลก็คือสามารถเลือกโปสการ์ดได้เลย โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลยที่คนแรก ค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับคนแรกนะคะ เราไปต่อกันที่คนที่สองกันเลย ค่ะอันนี้ดีด้วยกับคนที่สองนะคะ ไปต่อกันเลยคนที่สามค่ะ เย้คนที่สามนะคะ คนสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เราไปลุ้นกันเลยว่าจะเป็นใครเป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เย้ครบหมดแล้วนะคะสำหรับสี่ผู้โชคดีนะคะที่ได้รับสี่เรื่องนี้ไปทักเข้ามาแจ้งเรานะคะ บอกว่ามาจากการร่วมสนุกแจกมังงะและโปสการ์ดนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีหามาแจกกันอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย